สวัสดีครับ Mathdelivery ครับมาทำข้อสอบเข้ามหาวิทยาลัยอีกหนึ่งข้อนะครับ ข้อนี้ก็โอ้โหหินนะครับ พอสมควรมากเลยนะครับ เมทริกผสมกับตรีโกณมิติ โอ้โห สุดจริงๆนะครับ เอาเรามาดู S นะครับ มันมี det A det A det A หมดเลยนะครับ แปลว่าเราต้องเอา A มาหาค่า det นะครับ เอาเรามาหาค่า det ของ A นะครับ det A จะเท่ากับเอาคูณลงครับ คูณลง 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 คูณทะแยงมานะครับ ก็ได้ cos นะครับ 3x คูณ cos 2x นะครับ เอาอันไหนขึ้นก่อนก็ได้นะครับ เอาคูณลงให้เป็นบวกอยู่แล้วนะครับ เอาละทีนี้คูณขึ้นครับ คูณขึ้นทะแยงขึ้นไปอย่างนี้นะครับ ทะแยงขึ้นเนี่ยเอาลบคูณเข้านะครับ เอาลบคูณเข้า แหมแต่มันสวยมากนะครับ มันมีไซน์ 3x อยู่ด้วย เพราะฉะนั้นเอาคูณขึ้นปุ๊บ เอาลบคูณเข้าก่อนนะครับ ลบไซน์ 3x เนี่ยทำไมครูเอาไซน์ 3x ขึ้น แล้ว 2 เก็บไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าข้างหลังเอา 2 ไปไว้ข้างหลังนะครับ คูณกับลบ2ไซน์ x cos x อย่างนี้นะครับ คูณเพื่อให้มีความหมายนะครับ เพราะว่าก้อนนี้นะครับลบ2ไซน์ cos นะครับ ลบเจอลบเป็นบวกนะครับ เอามาบรรทัดนี้เลย แล้วลบ2ไซน์ cos เนี่ยมันจะมีค่าเท่ากับไซน์ 2x นะครับ มันเป็นสูตรของมันนะครับ ตรงนี้มันมีค่าเท่ากันนะครับ เพราะฉะนั้นครูก็เปลี่ยนเลยนะครับ อันนี้ก็ได้เป็นไซน์ 3x นะครับ คูณกับไซน์ 2x เห็นไหมปุ๊บตัวหน้า cos 3x ลอกมาคูณ cos 2x นะอันนี้ 3x 2x เห็นไหมมันจะเป็นเซตาเดียวกันนะครับ มันเป็นองศาเดียวกันปุ๊บทีนี้ไอ้เจ้า cos cos sin sin cos cos บวก sin sin เนี่ยมันก็คืออะไรครับ มันก็คือ cos ตัวหน้าลบกับตัวหลังนะครับ cos ตัวหน้าลบตัวหลังนี่เห็นไหม cos 3x ลบ 2x เพราะฉะนั้น cos 3x ลบ 2x ได้ cos ของ 3x ลบกับ 2x ซึ่งมันก็มีค่าเท่ากับจับลบกันได้เลยนะครับ3ลบ2ได้1นะครับ เหลือ x แปลว่าอะไรครับ แปลว่าเราได้ det a ละ det a จะมีค่าเท่ากับ cos x นะครับ เอาละทีนี้เราก็มาหาว่า cos x คืออะไรจากสมการ s นะครับ จาก s ตรงนี้เอา s มาหานะครับ s มันก็เหมือนการแยกตัวประกอบนะครับไอ้นี่ก็เหมือนให้เป็นเหมือน 2a กำลัง2ลบ3 square root เนี่ยนะครับ มันก็คือตัวนี้นะครับ ไม่ได้ต้องไปมองให้มันยากนะครับ เอาล่ะ ก็จะได้ 2 คูณกับ det a ทั้งก้อนยกกำลัง2ลบ3 square root 3คูณกับ det a นะครับ ส่วนเจ้านี่เห็นไหม det การคูณกระจาย det นะครับ การคูณกระจาย det ได้นะครับ พอกระจาย det ได้ปุ๊บมันก็จะกลายเป็นอะไรครับ ตรงนี้กลายเป็น det ของ square root นะครับ square root 3คูณกับ det i นะครับ แบบนี้ ซึ่งไอ้นี่ก็คือค่าคงที่นั่นเองครับ มันก็ต่อมาอีกนะครับว่าเป็น det ค่าคงที่นะครับ det ค่าคงที่ก็จะได้ k กำลัง n นะครับ คูณกับ det ของมันเองนะครับ คูณกับ det a แบบนี้นะครับ เอาละทีนี้เรารู้ k คือ square root 3เอา square root เครื่องหมายอะไรเอ่ย บวกเนาะเอาโอเคบวก root 3ต้องยกกำลัง n นะครับ n ในที่นี้คือ2คูณ2เห็นไหมเป็นเมทริกซ์ประเภท2คูณ2นะครับ เราก็ยกกำลัง2นะครับ det a คูณกับ det i det i มีค่าเป็น1นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือ det a นั่นเองนะครับ แล้วก็เราย้าย 9 ตัวนี้มาอยู่ฝั่งนี้ซะนะครับ ก็ลบกับ 9 แล้วมันมีค่าเป็น0อ้าวจากนั้นครับทำการให้สวยนิดนึงครับเอาจะได้ดูออก ลบเอาลอกมา ลอกอย่างเดียวเลย ลอกอย่างเดียวไอ้นี้ได้3 3 3คูณกับ det a เอ้ย det i นะครับ อันนี้ไม่ใช่ det a นะครับได้3คูณกับ1นะครับ เพราะว่า det i มีค่าเป็น1เนาะเมื่อกี้ det i มีค่าเป็น1นะครับ โอเค3อันนี้ได้3นะครับ ยกกำลัง2ได้3เหลือไส้นะครับ3ลบนี้ก็ได้ลบ6นะครับ เท่ากับ0เอาทีนี้เราก็แยกตัวประกอบครับดูแล้วแยกไม่ได้ไอเทียบกับไอ้นี้ครับ เอาเทียบกับax กำลัง2บวก bx บวก c เท่ากับ0นะครับ x เท่ากับลบ b บวกลบ square root b กำลัง2ลบ4คูณ a คูณ c หาร 2a นะครับ เข้าสูตรนี้นะครับอ้าวเราก็จะได้ b ก็คือลบ3 root 3นั่นเอง แต่มันมีตรงนี้เป็นลบนะครับ ลบลบก็เลยกลายเป็นบวกนะครับ บวกกับลบ square root นะครับอ้าว b root 3ยกนี่3 3เป็น9 9คูณกับ root 3ยกกำลัง2ได้3เป็น27นะครับเอาลบ4คูณ a a คือ2ลบ6นะครับ คูณกันแบบนี้ หารด้วย2 2เป็น4นะครับอ้าวข้างใน6 8 6 48ลบลบเป็นบวก ก็กลายเป็น3 square root 3บวกลบ root 75นะครับเอา75แยกตัวประกอบครับ25คูณ3นะครับเอา ไอ้ส่วน 4 ครูมาทีหลังนะ3 square root 3บวกลบ5นะครับ ส่วนด้วย 4 เอาละเพราะฉะนั้นไอ้นี่คือ s นะครับ s แยกออกมา3 square root 3บวก5 square root 3 1 ตัว แล้วก็หารด้วย 4 นะครับ 1 ตัว กับ3 square root 3ลบ5 square root 3ส่วน 4 นะครับ ซึ่งตัวนี้กลายเป็น 8 3บวก5เป็น 8 8 หารนี่ได้2 square root 3นะครับ ไอ้นี้ก็ได้ลบ2 square root 3ส่วนด้วย 4 นะครับ อันนี้ก็ตัดชั่วๆก็ได้ลบ square root ได้ลบ3ส่วน2ไอ้นี้คือ s นะครับ s เป็น x นะครับเนี่ยซึ่งก็คือ a ได้คือ cos x นั่นเองนะครับ cos x ได้นี้ cos x คือนี้cos x คือนี้ประเด็นต่อมาต้องหาว่า cos ที่เป็นลบcos เป็นลบมันจะอยู่ไหนครับ ในวงกลมหนึ่งหน่วยcos เป็นลบเนี่ย cos sin เนี่ย sin นี่ cos นะครับ ไอ้นี้จะเป็น1ไอ้นี้จะเป็นลบ1นะครับ1 0กับลบ1 0แบบนี้ค่า cos มันจะอยู่ระหว่างลบ1กับลบ1กับ1เท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นเรามาดูว่าอันไหนใช้ได้ไอ้นี่ใช้ไม่ได้นะครับเพราะว่า2คูณ 1.7 มันเกิน นะครับมันเกิน1นะครับมันเกิน1เลยไม่เอาเพราะฉะนั้นคำตอบก็คืออันนี้ แต่อันนี้เป็นลบนะครับ เป็นลบเพราะฉะนั้นเรามาหาดูว่ามันคือกี่องศากันแน่ เอ้ย cos root 3ส่วน2ก็คือ cos 30ใช่ไหมครับ cos 30พอมันอยู่ Q นี้ เราก็พาย พายลบกับพายส่วน6นะครับพายอยู่ตรงนี้นะครับบวกทวนลบตามเข็มเห็นโผล่นี้ นะเพราะเขาโจทย์กำหนดเห็นไหมครับอยู่ตรงนี้ เอาละก็คืออะไรมันหาคอรนอครับ6ลบ1กลายเป็น5พายส่วน6ครับ ข้อนี้ตอบข้อ4นะครับ ก็เอาเรื่องเหมือนกันนะครับ <laughs> ข้อนี้ <laughs> ก็ฝากติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ